เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้เรื่องราวการเตรียมความพร้อมสำหรับการสู้ศึกการแข่งขันในฤดูกาลหน้าของสโมสรของเรากันก่อนเลย หลังจากในการแข่งขันฤดูกาลนี้สำหรับการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกนั้นแทบจะเรียกได้ว่าค่อนข้างจะมีโอกาสสูงมากที่ทีมของเราจะประสบความสำเร็จ หลังจากปัจจุบันเรายังคงทิ้งห่างทางปืนใหญ่อาร์เซนอลไกลลิบถึง 12 คะแนน ขณะที่เหลือเกมการแข่งขันอีกเพียงแค่ 9 นัดสุดท้ายของฤดูกาลเท่านั้น แม้ว่าในการแข่งขันฟุตบอลถ้วยอีก 3 รายการที่เหลือ ไม่ว่าจะเป็นในการแข่งขัน FA ครับ การแข่งขันคาราบาวครับ หรือแม้กระทั่งการแข่งขันถ้วยใบโตของยุโรปอย่างศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทีมของเราจะตกรอบไปแล้วแบบเรียบวุฒก็ตามที นั่นทำให้มันจะมีการยกเครื่องทีมครั้งใหญ่ในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ หลังจากทางอาร์เนอร์สล็อตก็ใช้เวลาร่วม1ปีที่ผ่านมาในการวิเคราะห์คุณสมบัติของนักเตะแต่ละคนว่าจะเหมาะสมกับการทำทีมในระยะยาวของเขาหรือไม่อย่างไรกัน นั่นทำให้ช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจกันว่าทีมของเราจะเดินเกมในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่แบบไหนและอย่างไรกัน หากเราดูตามหน้าเสือทั่วไปแล้วผู้ที่จะมีบทบาทสำคัญในดีลเหล่านั้นก็น่าจะเป็นในรายของทางริชาร์ดฮิวจ์ผู้อำนวยการกีฬาของเราที่มันถือว่าเป็นภาระหน้าที่ของเขาโดยตรง แต่ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง Anfield Watch สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มีการระบุออกมาเลยว่าทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปเจ้าของสโมสรของเรามีการมอบหมายงานเป็นการพิเศษให้กับทางตัวของทางไมเคิลเอ็ดเวิร์ดที่ปัจจุบันเขาก็นั่งแท่นเป็น CEO ด้านฟุตบอลให้ถอยลงมาดูงานในด้านนี้ด้วยตัวของเขาเอง โดยปกติแล้วตัวของทางเอ็ดเวิร์ดจะดูภาพรวมของการทำงานที่กว้างขึ้นกว่านี้ แต่การที่เขาต้องลงมาและดูในภาพเล็กลงมาอย่างเรื่องการซื้อขายนักเตะด้วยตัวเอง ก็เป็นเพราะประวัติที่ผ่านมาของเจ้าตัวที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องเหล่านี้อย่างแท้จริง ย้อนกลับไปครั้งแรกที่เขามาอยู่กับสโมสรของเราก็คือในปี 2011 ซึ่งในตอนนั้นเขาก็มารับตำแหน่งเป็นหัวหน้าฝ่ายวิเคราะห์ข้อมูลและทำงานอยู่ในฝ่ายนั้นยาวนาน 5 ปี ก่อนที่จะถูกดันขึ้นมานั่งแท่นเป็นผู้อำนวยการกีฬาของเราในปี 2016 ตลอดช่วงเวลาที่ทางเอ็ดเวิร์ดทำหน้าที่ในตรงนั้น เขามีการซื้อนักเตะและประสบความสำเร็จมากมายหลายคน ไม่ว่าจะเป็นทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์ ซาดิโอมาเน่ โรเบโต ฟูเมโน เวอร์กิลฟานไดค์ อันดูโรเบอร์สัน อลิสันเบเกอร์ ฟาบินโย และเดียโกโชตาเป็นต้น ซึ่งทำให้เขากลายมาเป็นบุคคลที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จในยุคของทางเยอร์เก้นคล็อปป์อย่างแท้จริง กับการที่ทีมของเราแทบจะกวาดแชมป์มาหมดแล้วในทุกรายการ กับแชมป์พรีเมียร์ลีก1สมัย แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก1สมัย แชมป์ลีกคัพ2สมัย แชมป์ยูฟ่าซุปเปอร์คัพ1สมัย แชมป์ FA คัพ1สมัย แชมป์ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ1สมัย และรวมไปถึงแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์อีกด้วย นั่นจึงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเลยว่าหากเราจำเป็นจะต้องสร้างทีมขึ้นมาใหม่ ตัวของทางเอ็ดเวิร์ดจึงได้รับความไว้วางใจมากที่สุดจากทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปดังกล่าวข้างต้น เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของหนึ่งในนักเตะคนสำคัญของทีมเราอย่างทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวารองกัปตันทีมกันบ้าง อย่างที่เพื่อนๆน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าปัจจุบันตัวของนักเตะเหลือข้อผูกมัดกับทีมของเราถึงแค่ช่วงสิ้นสุดการแข่งขันในฤดูกาลนี้เท่านั้นและตลอดช่วงเวลาหลายเดือนที่ผ่านมาเขาก็อยู่ในขั้นตอนการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรแต่ยังหาข้อตกลงร่วมกันไม่ได้จึงทำให้มันเกิดกระแสข่าวลือมากมายเกี่ยวกับอนาคตของเขาออกมาไม่เว้นแต่ละวัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดที่ก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวแยกเป็นสองทางกับด้านหนึ่งที่มีการบอกว่าพวกเขาเริ่มรู้สึกหวั่นใจกับประวัติอาการบาดเจ็บของตัวอาโนในการแข่งขันฤดูกาลนี้ส่วนอีกกระแสกับรายงานข่าวไปในทิศทางตรงกันข้ามเลยว่าตัวของนักเตะตอบตกลงที่จะย้ายไปร่วมถิ่นซานติอาโกเบนาบิวแล้วด้วยซ้ำไป แต่ว่าท้ายที่สุดตามการรายงานข่าวจากทางเดฟโอซีคอปสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็ยืนยันว่าตัวของทางเทรนต์นั้นยังไม่ได้ตกลงปลงใจไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งและเขาก็พร้อมจะให้โอกาสกับทางลิเวอร์พูลอย่างเต็มที่เพื่อพิจารณาว่าสุดท้ายแล้วเขาจะยอมต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปหรือไม่ ก่อนหน้านี้หลายต่อหลายคนอาจจะมองว่าการที่เจ้าตัวจะอยู่กับทีมของเราต่อหรือจะย้ายทีมออกไปนั้นอาจจะเป็นปัจจัยในเรื่องแง่การเงินแต่ทางเดฟโอซีคอปก็มีการออกมาชี้แจงในประเด็นดังกล่าวข้างต้นเลยว่านั่นเป็นแค่ส่วนเล็กๆประกอบการตัดสินใจของเขาเท่านั้นแต่เหตุผลหลักใหญ่ที่ตัวของทางนักเตะจะใช้เพื่อพิจารณาว่าเขาจะอยู่กับสโมสรใดนั้นก็คือเรื่องของความมุ่งมั่นที่ทางทีมของเราจำเป็นจะต้องแสดงออกมาให้เห็นว่ามีความกระตือรือร้นที่อยากจะประสบความสำเร็จในระยะยาว ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือหากทางลิเวอร์พูลสามารถที่จะประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ได้และเราก็แสดงออกให้เห็นด้วยว่าต้องการจะเสริมทัพนักเตะที่ช่วยยกระดับเกมการเล่นของทีมเราขึ้นไปอีกระดับได้หากเป็นเช่นนั้นตัวของทางอาโนเองก็พร้อมที่จะฝากอนาคตระยะยาวเอาไว้กับทางสโมสรต่อไป แต่ในทิศทางตรงกันข้ามหากมันเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้เขาไม่เชื่อมั่นว่าทีมของเราจะสามารถประสบความสำเร็จในช่วงอนาคตหลายปีข้างหน้าได้มันก็มีโอกาสที่ตัวของทางอาโนนั้นจะตัดสินใจในการย้ายออกจากสโมสรและไม่มีการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมของเรานั่นเองซึ่งสามารถสรุปใจความสำคัญได้ว่าอนาคตของเขาจะขึ้นอยู่กับผลงานและความมุ่งมั่นของทีมเรานับตั้งแต่ตอนนี้ไปจนกระทั่งช่วงจบซีซั่น ไหนๆก็พูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของนักเตะคนสำคัญภายในทีมของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับประเด็นนี้อีกเช่นเดียวกันถ้าจะขยับมาดูในรายของทางดาร์วิน นูนเยสดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยของเรากันบ้าง มันนี่คือหนึ่งในนักเตะที่เรียกได้ว่าได้รับการคาดหมายอย่างกว้างขวางที่สุดว่าน่าจะต้องเก็บข้าวของย้ายออกจากทีมของเราไปหลังจากจบการแข่งขันในฤดูกาลนี้และล่าสุดทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวเรื่องการซื้อขายนักเตะก็มีอาการออกมาเน้นย้ำในประเด็นนี้ถึงโอกาสการย้ายทีมดังกล่าวข้างต้นของทางตัวนูนเยสระหว่างที่เขาไปจัดรายการผ่านทางช่อง YouTube ของเขาเอง แน่นอนที่สุดผมเคยบอกพวกคุณไปแล้วหลายต่อหลายครั้งในช่วงก่อนหน้านี้ว่าเราคาดหมายว่าตัวของทางดาร์วิน นูนเยสนั้นจะเป็นหนึ่งในชื่อที่น่าจับตามองสำหรับช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้สำหรับโอกาสในการย้ายทีมของเขานะลูมาโน่กล่าว อันที่จริงแล้วเรื่องการย้ายทีมของเขามันเริ่มต้นขึ้นไปตั้งแต่ช่วงก่อนหน้านี้แล้วและในตอนนี้มันก็เป็นช่วงเวลาสำคัญของฤดูกาลสำหรับทางลิเวอร์พูลอีกด้วย ดังนั้นสิ่งที่ทางดาร์วิน นูนเยสยังคงโฟกัสอยู่ณเวลานี้ก็คือการที่เขาพยายามจะช่วยเหลือให้ทางลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองให้ได้ จากนั้นเขาจะหันกลับมาและพิจารณาอนาคตของตัวเองเมื่อถึงช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ จากข้อมูลที่ผมได้รับทราบมาตัวของทางดาร์วินเปิดกว้างมากๆสำหรับการย้ายไปอยู่กับทางอัลนาเซอร์ตั้งแต่เมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาแล้วก็พร้อมที่จะตอบตกลงในการย้ายไปอยู่กับซาอุดิอาระเบียก่อนที่ทางลิเวอร์พูลจะตัดสินใจเก็บเขาเอาไว้กับทีมต่อไป ในตอนนี้เราต้องมาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับอนาคตของตัวดาร์วินแต่สำหรับผู้คนที่มีความใกล้ชิดกับตัวเขาพวกเขาเหล่านั้นก็ได้เริ่มมองหาความเป็นไปได้ให้กับตัวของนักเตะเอาไว้แล้วด้วยเรียกได้ว่ามันมีการดำเนินการกันไปก่อนแล้ว เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับเป้าหมายการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรากันบ้าง มันหนึ่งในคนที่มีข่าวพัวพันกับทีมของเราย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วลากยาวมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันก็คือในรายของทางฟลอเรียน เวิร์ตสตาร์ดังจากค่ายห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนหลังจากเขาเป็นแกนหลักสำคัญที่ช่วยให้ทีมของทางชาบี้ อลองโซกุนซือหนุ่มไฟแรงผงาดขึ้นมาคว้าแชมป์บุนเดสลีกาแบบสร้างปาฏิหาริย์ให้เกิดขึ้นในการแข่งขันเมื่อฤดูกาลที่แล้วพร้อมทำสถิติไร้พ่ายตลอดทั้งซีซั่นอีกด้วย นั่นจึงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจว่าทำไมหลายสโมสรชั้นนำทั่วทวีปยุโรปจึงหันมาให้ความสนใจในตัวเขาซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือทางลิเวอร์พูลของเรา ล่าสุดทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งก็มีการออกมาชี้ชัดเลยว่าอนาคตของตัวเวิร์ดเองนั้นน่าจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นในเดือนเมษายนที่จะถึงนี้ก่อนที่เขาจะทำการตัดสินใจขั้นสุดท้ายว่าจะอยู่กับทางเลเวอร์คูเซ่นต่อไปหรือจะเลือกย้ายทีมเพื่อไปหาความท้าทายใหม่ๆในเส้นทางอาชีพของตัวเอง โดยพื้นฐานแล้วสิ่งที่ทางเลเวอร์คูเซ่นจะบอกกับทางเวิร์สก็คือขอให้เซ็นสัญญาในวันนี้เขาจะได้รับค่าเหนื่อยเพิ่มมากขึ้นและนับตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ของปี 2026 เป็นต้นไปนายจะมีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาที่ตัวเลขมากกว่า 100 ล้านยูโรสำหรับโอกาสในการย้ายสโมสรและไปหาเส้นทางใหม่ในอาชีพของตัวเองลูมาโน่กล่าว สำหรับทางบาเยิร์นมิวนิกแล้วนี่คือนักเตะในฝันของพวกเขาเลยนะแล้วผู้คนที่สโมสรต่างก็เห็นพ้องต้องกันว่าเขาจะทำงานร่วมกันได้อย่างน่าเหลือเชื่อกับทางจามามูเซียราในยุคใหม่ของทางบาเยิร์น จงจำไว้ว่าตัวของทางเวิร์ดไม่ได้เป็นส่วนร่วมกับทีมชาติเยอรมันในช่วงพักเบรกรอบนี้เพราะเขามีเรื่องปัญหาอาการบาดเจ็บตามรบกวนอยู่แต่เขาจะสามารถใช้เวลาในช่วงนี้ในการหารือร่วมกับคุณพ่อของเขาและทางเลเวอร์คูเซนจากนั้นก็จะมีการตัดสินใจขั้นสุดท้ายออกมาว่าเขาจะเอาอย่างไรกับเรื่องของการต่อสัญญาฉบับใหม่ สำหรับสถานการณ์ของทางเวิร์ดนั้นผมคิดว่าในเดือนเมษายนจะเป็นช่วงเวลาที่มีความสำคัญในการที่เขาจะต้องทำการตัดสินใจลงมา แน่นอนว่าเขาได้รับไฟเขียวมาแล้วและมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของตัวนักเตะเองแต่มันก็จะมีความกดดันจากทางสโมสรเข้ามาด้วย เลเวอร์คูเซ่นต้องการจะเดินหน้าการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับเขาให้เร็วที่สุดเท่าที่มันจะสามารถเป็นไปได้ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูสถานการณ์ณปัจจุบันของทีมเรากันบ้าง เมื่อในตอนนี้ลิเวอร์พูลเหลือลุ้นแชมป์เพียงแค่พรีเมียร์ลีกรายการเดียวเท่านั้นจากการที่ทีมของเรารั้งตำแหน่งเป็นจ่าฝูงของตารางโดยทิ้งห่างทางปืนใหญ่อาร์เซนอลไกลลิบถึง12คะแนนขณะที่เหลือโปรแกรมการแข่งขันอีกเพียงแค่9เกมสุดท้ายของซีซั่น แต่ในการแข่งขันฟุตบอลถ้วยที่เหลือทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น FA ครับเราก็ตกรอบที่4ด้วยน้ำมือของทางพรีมัตเอากายในการแข่งขันศึกคาราบาวคัพรอบชิงชนะเลิศก็ปราชัยให้กับทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดหรือแม้กระทั่งในการแข่งขันศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็จอดป้ายในการแข่งขันรอบ 16 ทีมสุดท้ายซึ่งโดยเฉพาะใน2รายการหลังนั้นเป็นการตกรอบในช่วงเวลาเพียงแค่สัปดาห์เดียว นั่นจึงทำให้มันเริ่มมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถาโถมมาใส่ทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตแต่ตัวของทางสแตนคอริมอร์อดีตศูนย์หน้าของทีมเราก็มีการออกมาชี้ชัดเลยว่าสิ่งสำคัญที่สุดของลิเวอร์พูลในการแข่งขันฤดูกาลนี้ไม่ใช่การประสบความสำเร็จในฟุตบอลถ้วยหากจะต้องเป็นการแข่งขันพรีเมียร์ลีกซึ่งทีมเราก็ใกล้ที่จะประสบความสำเร็จทำมันได้อย่างที่ตั้งใจเอาไว้และหากเราย้อนเหตุการณ์กลับไปตอนที่ทางอาร์เนอร์สล็อตเพิ่งเข้าจะมารับงานต่อจากทางเยอร์เก้นคล็อปนั้นก็คงจะไม่มีใครคาดคิดว่าทีมของเราจะก้าวขึ้นมาอยู่จุดนี้ได้ด้วยซ้ำไป ดังนั้นการที่เราได้เห็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่อสโมสรในช่วงหลายวันที่ผ่านมานั้นจึงถือเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยจะยุติธรรมกับพวกเขามากนะและเหมือนเป็นการดูถูกดูแคลนความสำเร็จที่เรากำลังใกล้จะทำมันได้แล้วกับการแข่งขันในเวทีพรีเมียร์ลีกนั่นเอง ผมเชื่อว่าแฟนบอลคนไหนก็ตามในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ก็คงจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าการแข่งขันแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกนั้นคือรายการที่มีความสำคัญมากที่สุดสำหรับทางลิเวอร์พูลจริงไหมล่ะคอลลิมอร์กล่าว แต่ผมก็ไม่คิดว่ามันจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มาถึงสโมสรของเราแบบที่เกิดขึ้นในตอนนี้แม้ว่าผลงานของเราในช่วงหลายสัปดาห์หลังนั้นจะไม่น่าประทับใจก็ตามที สำหรับผมแล้วผมไม่เคยพูดเรื่องการคว้า4แชมป์หรือแม้กระทั่งการคว้าทริปเปิลแชมป์เลยด้วยซ้ำและผมก็รู้ดีว่าแม้กระทั่งการคว้าดับเบิลแชมป์นั้นมันก็เป็นสิ่งที่ทำได้ยากมากๆในการแข่งขันฟุตบอล มันมีเพียงไม่กี่สโมสรหรอกนะที่จะสามารถทำอะไรแบบนั้นได้ตลอดช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมาแล้วหากคุณสามารถที่จะผงาดขึ้นมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้นั่นก็ถือเป็นมาตรฐานที่สูงลิ่วแล้วสำหรับผม หากลิเวอร์พูลสามารถคว้าแชมป์ได้โดยที่ทิ้งห่างทีมอันดับที่ 2 3-6 คะแนนนั่นก็ถือเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่แล้วนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณต้องไม่ลืมว่าตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตเองยังเป็นผู้จัดการทีมหน้าใหม่ของประเทศอังกฤษด้วยซ้ำไป ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้กันบ้าง มันในตอนนี้บรรดาทีมงานซื้อขายนักเตะของทางสโมสรเราก็ได้เริ่มวางแผนล่วงหน้าไว้แล้วว่ามันจะมีจุดใดที่ทีมของเราจะสามารถพัฒนาและยกระดับเกมการเล่นของเราให้สูงขึ้นไปกว่านี้ได้ไม่ว่าจะเป็นในตำแหน่งแบ็กซ้ายตำแหน่งกองหน้าตำแหน่งปะกรังตัวกลางหรือแม้กระทั่งตำแหน่งอื่นใดที่ทีมของเรามองว่าเป็นจุดที่เราจะสามารถขันน็อตให้มันดีขึ้นกว่านี้ ล่าสุดตามการเปิดเผยของทางแกรมไบลี่กูรูด้านการซื้อขายคนดังก็มีการออกมาเปิดเผยด้วยว่านอกจากเราจะมีการวางกลยุทธ์ในการดำเนินการด้านการซื้อขายแล้วในช่วงซัมเมอร์นี้อีกหนึ่งจุดที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงก็คือทางสโมสรจะมีการดำเนินการอย่างรวดเร็วด้วยการเสริมทัพตั้งแต่ช่วงต้นของตลาดเพื่อกันไม่เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยแบบเคสของทางมาร์ตินซูบิเมนดี้ย้อนกลับไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว ในตอนนั้นทีมของเราแทบจะกาหัวนักเตะรายเดียวเลยว่าต้องการจะได้ตัวเขามาจากทางเรอัลโซเซดาดแต่สุดท้ายเมื่อตัวของนักเตะตอบปฏิเสธโอกาสในการย้ายทีมดังกล่าวก็ทำให้ทีมของเราเคว้งและไม่ได้มีการเสริมทัพในตำแหน่งที่ต้องการก่อนสุดท้ายจะจบตลาดด้วยเพียงแค่การซื้อตัวทางเฟเดริโกเคียซ่ามาจากทางยูเวนตุสในฐานะแบ็กอัพให้กับกองหน้าและการเซ็นสัญญากับทางจอร์จี้มามาดาชวิลี่ผู้รักษาประตูมาจากทางไอ้ค้างคาวบาเลนเซียล่วงหน้าเท่านั้น นี่จึงเป็นเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมเราจะต้องการป้องกันไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยแบบในตลาดรอบนั้น ลิเวอร์พูลจะไม่มีการทุ่มไปที่นักเตะคนใดคนหนึ่งเพียงแค่คนเดียวอีกแล้วนะไบลี่กล่าว พวกเขาเห็นแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตอนที่พยายามจะไล่ล่าตัวทางมาร์ตินซูบิเมนดี้โดยที่ไม่มีแผนสำรองเอาไว้เลยและพวกเขาก็รู้ดีว่าในตอนนี้พวกเขาต้องการอะไร ดังนั้นแน่นอนว่าเราจะได้เห็นการดำเนินการเสริมทัพของพวกเขาตั้งแต่ช่วงต้นตลาดซัมเมอร์เลย มาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราก็ยังคงเจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกเช่นเดียวกันแต่จะขยับมาดูในแง่ของงบประมาณสำหรับการเสริมทัพของทีมเรากันบ้าง ก่อนหน้านี้ทางเจมส์เพียสเหยี่ยวข่าววงในมือหนึ่งของทีมเราที่ปัจจุบันทำงานให้กับทาง The Athletic สำนักข่าวยักษ์ใหญ่ของประเทศอังกฤษก็มีการออกมาเปรยไปก่อนแล้วว่าทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปเจ้าของสโมสรของเราจะมีการอนุมัติงบประมาณลงมามากน้อยเพียงใดกันนั้นจะขึ้นอยู่กับว่า3สตาร์ดังภายในทีมของเราอย่างทางเวอร์กิลฟานไดเท็ดอเล็กซานเดอร์อาร์โนและทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์จะได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปหรือไม่ ซึ่งหากพวกเขาทั้ง 3 คนได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่มูลค่ามหาศาลก็จะไปกระทบต่อตัวเลขเงินที่จะใช้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราให้ลดน้อยถอยลงไปตามลำดับนั่นเอง ล่าสุดทางกรัมไบลี่กูรูด้านการซื้อขายคนดังก็มีการออกมาเปิดเผยไปในทิศทางเดียวกันกับทางเจมส์เพียสดังกล่าวข้างต้นแต่เขาก็เชื่อมั่นว่าสุดท้ายแล้วต่อให้หักลบกลบหนี้กันแล้วเราก็จะได้เห็นการทุ่มเงินมากกว่า200ล้านปอนด์ของทางลิเวอร์พูลในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้กันเลยทีเดียว ขอย้ำอีกครั้งนะขอโทษด้วยที่บางทีมันอาจจะเป็นเรื่องที่น่าเบื่อเสียหน่อยกับการที่เราจะต้องบอกว่าการเสริมทัพของพวกเขาจะขึ้นอยู่กับว่านักเตะสตาร์ดังทั้ง3คนของทางลิเวอร์พูลจะอยู่กับสโมสรต่อไปหรือไม่อย่างไรกันไบลี่กล่าว แต่ผมขอบอกแบบนี้ก็แล้วกันนะว่าจากสิ่งที่ผมได้รับทราบและได้ยินมานั้นผมเชื่อว่าเราอาจจะได้เห็นการทุ่มเงินของทางลิเวอร์พูลเกินกว่า200ล้านปอนด์ขึ้นไปอย่างง่ายๆเลยในตลาดรอบที่กำลังจะกลับมาเปิดตัวขึ้นอีกครั้ง เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับการกระทำความผิดละเมิดกฎแฟร์เพลย์ทางการเงินมากกว่า115กระทงของทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้าง มันในตอนนี้มันอยู่ในขั้นตอนของการพิจารณาคดีและคำตัดสินก็น่าจะมีออกมาในช่วงไม่กี่เดือนข้างหน้านี้จากการละเมิดกฎแฟร์เพลย์ทางการเงินลากยาวระหว่างปี 2009 ถึง 2018 ของพวกเขา ล่าสุดทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของทีมเราก็มีการออกมาเปิดเผยถึงแนวทางการตัดสินดังกล่าวข้างต้นซึ่งในตอนนี้ถูกจำกัดลงมาเชื่อว่าน่าจะมีเพียงแค่3แนวทางนี้เท่านั้น แนวทางแรกก็คือการที่พวกเขาจะถูกปรับแต้มเป็นจำนวนมหาศาลหรือมีอีกนัยยะหนึ่งถึงแม้จะไม่มีการปรับตกชั้นแต่การที่โดนตัดแต้มไปมากขนาดนั้นก็จะทำให้พวกเขาต้องร่วงลงไปทำการแข่งขันในศึกแชมเปี้ยนชิพแทบจะทันทีทันใด แนวทางที่ 2 ก็คือการริบตำแหน่งแชมป์ในปีที่พวกเขากระทำความผิดซึ่งในส่วนนี้จะมีผลกระทบมาถึงทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราแบบโดยตรงด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการแข่งขันเมื่อฤดูกาล 2013 ถึง 2014 ในยุคของทางเบรนแดน ร็อดเจอร์ที่ซึ่งเราก็จบเป็นรองแชมป์ในปีดังกล่าวซึ่งหากมีการริบแชมป์และนำมามอบให้กับทีมที่เป็นรองแชมป์ก็จะทำให้ทางลิเวอร์พูลของเราได้แชมป์พรีเมียร์ลีกเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งสมัยและก็จะทำให้ตัวของทางสตีเฟน เจอราร์ดอดีตมิดฟิลด์กัปตันทีมระดับตำนานของทีมเราได้ขึ้นชื่อว่าประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของประเทศได้เสียทีส่วนแนวทางที่ 3 ซึ่งเรียกได้ว่าน่าจะเป็นแนวทางที่เบามากที่สุดก็คือการปรับเงินของพวกเขาเป็นจำนวนมหาศาลนั่นเอง ซึ่งหากออกมาในแนวทางนี้มันก็เป็นที่เชื่อกันว่าจะเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมามากมายเนื่องจากหลายคนก็คงมองว่ามันเป็นบทลงโทษที่เบาเกินไปหากเทียบกับการกระทำความผิดของพวกเขาและคงจะไม่ทำให้ทีมอย่างทางแมนเชสเตอร์ซิตี้มีการหลาบจำได้ ด้วยเหตุนี้จึงมีการสนับสนุนบทลงโทษ 2 อันแรกมากกว่าซึ่งเราก็ต้องมาติดตามดูกันต่อไปว่าท้ายที่สุดแล้วมันจะลงเอยไปในทิศทางไหนและอย่างไรกัน แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ